มีอีกอันหนึ่งก็คือว่า ตัวความเจริญก้าวหน้าอีกอย่างหนึ่งที่ จะถือว่าสำคัญก็ได้ แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องรู้เท่าไหร่ อันนี้ท่านเรียกว่าปริญญาเหมือนกับเรามาวัดปริญญา ในสมัยปัจจุบันนี้เอาคำว่าปริญญามาใช้ วัดความรู้ที่ได้สำเร็จการศึกษาในระดับต่างๆเป็นสามขั้น เป็นปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก ในเรื่องของความก้าวหน้าในวิปัสสนาท่านก็จัดเป็นปริญญาเหมือนกันเป็นปริญญาสามขั้น แต่ชื่อของท่านไม่เหมือนของเรา ปริญญาสามขั้นนี่ อันที่หนึ่งเรียกว่า ญาตปริญญาอันที่สองเรียกว่าตีรณปริญญา และอันที่สาม เรียกว่า ปหานปริญญา ก็มีสามปริญญาด้วยกัน ปริญญานี่แปลว่าการรู้ทั่วรอบ ทีนี้การรู้ทั่วรอบที่เป็นปริญญาสามอย่างนี้ ก็มาสอดคล้องกันเรื่องวิสุทธิเจ็ดนี่แหละ ก็จะจัดวิสุทธิเจ็ดนี้ย่อให้สั้นลงอีกก็เข้าไปอยู่ในปริญญาสามนี้ อันนี้วิสุทธิเจ็ดเข้าในปริญญาสามอย่างไร วิสุทธิที่หนึ่งที่สองนี่เป็นเรื่องของศีลสมาธิก็ไม่เกี่ยวปริญญานี่ต้องเรื่องระดับปัญญาก็ต้องเริ่มจากข้อที่สามทิฏฐิวิสุทธิไป ทิฏฐิวิสุทธิความบริสุทธิ์แห่งความเห็น ที่เห็นสิ่งทั้งหลายรู้เท่าทันสมมติบัญญัติเห็นสภาวะที่เป็นนามรูปเนี่ย ก็จัดเข้าในญาตปริญญา พร้อมทั้งกังขาวิตรณวิสุทธิด้วยสองข้อ ก็แปลว่าวิสุทธิ ข้อที่สามที่สี่เนี่ย เรียกว่าเป็นญาตะเป็นขั้นของญาตะปริญญา ญาตะปริญญานั้นคืออะไรก็คือการกำหนดรู้ ตามที่มันเป็นตามสภาวะนั่นเองก็สอดคล้องกันที่ว่าเมื่อกี้ทิฏฐิวิสุทธินั้นมีญาณอย่างเห็นรู้ว่าเป็นนามรูปตามสภาวะ นั้นญาตปริญญานี่รู้ตามที่มันเป็น ถ้าแปลอย่างง่ายๆก็คือขั้นรู้ว่าคืออะไรอะไรเป็นอะไรอะไรคืออะไร ทีนี้ต่อไป มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิ จัดเข้าในปริญญาที่สองเรียกว่าตีรณปริญญา ตีรณปริญญานี้ขั้นพิจารณาเห็นไตรลักษณ์ ตีรณะนั้นแปลว่าพิจารณาปริญญาขั้นกำหนดรู้ด้วยการพิจารณาจนกระทั่งเห็นไตรลักษณ์ ก็คือความรู้ขั้นที่ว่าเป็นอย่างไร เป็นอย่างไรก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นี่ก็เป็นปริญญาข้อที่สอง แล้วต่อไป วิสุทธิข้อที่หกกับที่เจ็ด ก็อยู่ในขั้นที่เรียกว่าเป็นปหานปริญญาเป็นปริญญาที่สาม ปหานปริญญาก็เป็นปริญญาขั้นที่ทำให้ละกิเลสได้ละความหลงผิดได้ ละความเข้าใจผิด ต่างๆได้ ปหานปริญญานี้ก็คือ ความรู้ขั้นให้เกิดผล เนี่ยคือรู้ขั้นที่หนึ่งญาตปริญญารู้ว่าคืออะไร ขั้นที่สองตีรณปริญญารู้ขั้นว่าเป็นอย่างไร แล้วปหานปริญญาขั้นที่สามรู้ขั้นให้เกิดผล ดังนั้นถ้าความรู้ถ้าไม่เกิดผลก็เป็นความรู้ที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรนี่ความรู้ที่เป็นปริญญาครบสามขั้นก็ให้เกิดผลสำเร็จนะคือทำให้กำจัดความหลงผิดต่างๆทำให้ละความยึดมั่นถือมั่นอะไรต่างๆได้ อันนี้ก็เป็นความรู้พิเศษที่พูดขึ้นมาจะเรียกว่าจัดเข้าในปริญญาสาม อันนี้ตอนนี้เราพูดกันจบไปแล้ว ถึงเรื่องของความเจริญก้าวหน้า ขั้นตอนต่างๆของความก้าวหน้าเหล่านี้ ก็จะมีข้อสังเกต หลายท่านก็อาจจะสงสัยบอกว่าโอ้โห ขั้นตอนของความก้าวหน้าเนี่ยมากมายเหลือเกิน เป็นปริญญาสามเป็นวิสุทธิเจ็ด เป็นวิปัสสนาญาณเก้าขยายไปเป็นถึงญาณสิบหกเนี่ยมันมากมายเหลือเกิน แล้วอย่างคนปฏิบัติเนี่ยจะต้องค่อยเป็นค่อยไปกว่าจะ ครบสิบหกขั้นนี้ไม่ต้องใช้เวลากันนานนักหนาหรือจะก้าวเป็นลำดับกันไปอย่างไร และอย่าง เรามีเรื่องเล่าในพระสูตรที่ว่า บางท่านเนี่ยไปพบพระพุทธเจ้าฟังธรรมประเดี๋ยวเดียวก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ไปแล้วก็มี แล้วจะต้องมาตามลำดับอย่างสิบหกขั้นนี้หรือเปล่า อะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็นี่แหละให้ทำความเข้าใจว่าสาระสำคัญ ของการปฏิบัติก็คือการได้เกิดปัญญาอย่างรู้เห็นความเป็นจริงนั่นเอง ทีนี้การเข้าถึงความจริงขั้นสุดท้ายเนี่ย โดยสายตาภายนอกมองดูกันอาจจะรวดเร็วปุ๊บปั๊บก็ได้ขณะจิตคนเป็นไปรวดเร็ว อันนี้บางคนก็อาจจะช้าปฏิบัติมากมายนานเหลือเกินก็ไม่ก้าวหน้า แต่ว่าที่จริงแล้ว เราจะนับขั้นหรือไม่นับขั้นก็ตามเนี่ย ที่จริงนั้นเมื่อจะสำเร็จผลถึงสูงสุดก็ผ่านหมดนั่นแหละจะผ่านอย่างไร ผ่านโดยไม่ต้องนับขั้นก็ได้ คือเราไม่ต้องมามัวนับขั้นกันอยู่โอ้ตอนนี้ขึ้นถึงนามรูปปริเฉทญาณตอนนี้ปัจจยปริคหญาณอะไรต่างๆนี่ ก็จะเปรียบเทียบให้เห็นอย่างนี้กันละกันสมมติว่า จะขึ้นภูเขาสักลูกหนึ่ง สูงสักเท่าไหร่ดี สูงทัก หมื่นฟิตอ่าสมมติว่าอย่างนี้สูงหมื่นฟุตก็นับว่าเป็นภูเขาที่สูงไม่ใช่น้อยทีเดียว อันนี้จะขึ้นเขานี่ทำยังไง นะ ก็ขึ้นได้หลายวิธี อาจจะเดินขึ้นไป ก็ใช้เวลานานเหลือเกินเดินขึ้นไป อาจจะใช้วิธีขึ้นรถถ้ามีทางไวๆเอาเอารถขึ้นไปก็ไวขึ้นอีกเยอะเลย แต่บางคนไม่ใช้ทั้งเดินขึ้นไม่ใช้ทั้งรถ ใช้เครื่องบินเลยอาจจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ขึ้นปั๊บก็ บินขึ้นไปประเดี๋ยวเดียวปรากฏว่าไปถึงยอดแล้วหมื่นฟุตนะ แต่ไม่ว่าจะขึ้นโดยวิธีไหน ลำดับขั้นในการที่จะถึงยอดภูเขาเหมือนกันหมดใช่หรือเปล่า ต้องผ่านทุกขั้นน่ะ แม้แต่ขึ้นในเครื่องบินแค่ไม่กี่นาทีก็ต้องผ่านทุกขั้นตอนของภูเขานั้นผ่านหมดทุกอย่างที่ภูเขานั้นจะมีให้ผ่าน เช่นเดียวกัน นะถ้าเราจะขึ้นโดยเดินนี่เราก็เห็นชัดเลยกว่าจะผ่านไปแต่ละขั้นได้เห็นรายละเอียดไปหมดเลย แต่ว่าขึ้นเครื่องบินนี่ เดี๋ยวเดียวถึงยอดแล้วแต่ก็ผ่านหมดเหมือนกัน ไม่มีอะไรที่จะไม่ผ่านเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขอให้ใช้คำอุปมาทำนองนี้ นี่แหละ ก็ขอให้เห็นว่า เราอาจจะบรรลุญาณต่างๆโดยชนิดไม่ต้องนับขั้นแต่ที่จริงคือผ่านทั้งหมด โดยที่ว่าใช้เวลาอย่างรวดเร็วก็เป็นไปได้ เอาละ ก็จะขอผ่านไปอยากจะพูดเติมอีกสักอันหนึ่ง